สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆรถมือสองราคาดีทุกคนนะครับ มีเก้าบาทไหมพี่ ถ้ามีเก้าบาทเอาไปเลยครับคันนี้ฟังไม่ผิดครับพี่ เท่านั้นยังไม่พอนะวันรับรถเนี่ย แจกทองอีกหนึ่งเส้น เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรถตัวนี้กันเลยครับ มีอะไรบ้างนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตรอบรอบคันเป็น Vios ครับ ตัวยอดฮิตของวัยรุ่นทุกคนนะครับ ปีเก้าเอาไปเลยครับ ผ่อนราคาเวฟร้อยเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาท เป็นแม็กอลลอยธรรมดานะครับ เป็นยางกูดเยียร์ครับ ดอกยางใหม่ๆครับ ซีรีส์ยางครับ จะเป็นซีรีส์ หนึ่งแปดห้าหกสิบขอบสิบห้า ไฟเลี้ยวที่ <coughs> ตัวนี้จะเป็นแต่งเป็นตัว E นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกนะครับ มีคิ้วกันสาดให้ด้วยครับ สีเดิมโรงงานครับ เป็นเบาะกำมะหยี่ครับ สะอาดไม่ย่นไม่ขาดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน การันตีครับ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ น้ำท่วมไม่มีไฟไหม้นะครับ ตรวจเจอซื้อคืนภายใน สิบสี่ วันครับ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี เม็ดอาร์คด้านหลังครับ ชัดเจนนะครับ ถ้าชนเราบอกชน ถ้าไม่ชนเราก็บอกว่าไม่ชนครับ แต่ว่าเราซื้อรถมาเราตรวจดูเรียบร้อยครับ ซื้อไม่ซื้อรถชนมามาขาย ไม่ซื้อรถชนมาขายแน่นอน แผงประตูไม่มีแตกไม่มีหักสมบูรณ์ นะครับ สีประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพครับผม อ่า อ่า ตัวนี้เป็นตัว J นะครับผม เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เปิดให้ดูด้านหลังครับ นี่ ยางอะไร เครื่องมือครบนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย ผ่อนราคาเวฟร้อยไปเลยครับ มาดูเม็ดอาร์คด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานชัดเจนนะครับ หน้าหลังไม่เคยแตะนะครับ เบาะด้านหลังครับ เบาะผ้าเหมือนกันนะครับ สะอาดไม่สกปรกนะครับ ไม่ยูยี่ครับ ภายในกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นตัว J ที่แต่งเป็นตัว E นะครับ เรือนไมล์จะอยู่ด้านกลางนะครับ ปี สองพันเก้า แล้วก็มีเครื่องเล่น เก้า นิ้วให้ด้วยครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ หลังคาสะอาดครับ ถอยออกมา อย่างที่บอกครับพี่อาชีพไหนอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับดูรถตัวจริงได้ที่ถนนกาญจนาบางแคนะครับ โทรนัดดูรถ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม หก ศูนย์ ห้า ห้า หก นะครับ ดูห้องเครื่องครับ คันหน้าเดิมๆครับฝากระโปรงเดิม ตาตาโตโยต้าครับ โลโก้มอกนะครับ แก้มขวาเดิมแก้มซ้ายเดิมแบตเตอรี่รับประกันหนึ่งปีเครื่องยนต์แห้งๆครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเป็นเครื่องยนต์ ค่าจัดค่าโอน ไม่ต้องจ่ายครับหนึ่งปีแรก เงื่อนไขนี้นะครับเฉพาะผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับคิดคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลขเก้ามาครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ